จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ป้าก็ยังบ่ทันได้ออกจาก เอ่อ ตลาด ไอ้นี่ ตลาดโต้รุ่งจังหวัดมหาสารคามเราเนาะ ป้ายังบ่ทันได้ออก นี่ ป้าสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินกุ้งเต้นเด้อค่ะ อืม ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งเต้นพ่อแม่พี่น้อง อุ๊ย เต้นอีหลี เต้นอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นต้องปิดเอาไว้ อืม นี่ห้าสิบบาทถ้วยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องนี่ อืม อืม อันนี้คือผักชีล้อมพะนะ อืมอืม ผักชีล้อม กินกับผักชีล้อม อืม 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 เต้น เต้น อืม แซ่บตั่วล่ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอีกแบบหนึ่ง อืม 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 อร่อย อร่อย อร่อยพ่อแม่พี่น้อง กุ้งเต้น อืม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มากินนำกัน มากินนำกัน อืม กุ้งเต้น กุ้งเต้นพ่อแม่พี่น้อง อืม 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 มีผักชีล้อมแกล้มกับ อืม อืม อร่อย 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 อร่อยไปอีกแบบหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม อืม อร่อยมากพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย อืม อืม กุ้งเต้น กุ้งเต้น อืม ถ้าเราบ่กินเราก็บ่รู้ อืม ว่าเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง อืม ว่าแซ่บปานใด อืม กุ้งก็เต้นโด๊ะเต้นโด่งพ่อแม่พี่น้อง อืม อืม อร่อย อร่อยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ มากินนำป้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า กุ้งเต้น